เสร็จแล้วนะครับน้องมาตัดทรงขนสั้นไว้หน้ากลมนะครับ ตัวสั้นเหลือครึ่งเซนแล้วก็ไว้หางทรงหางกระรอกนะครับ ทรงขนสั้นดีแบบไหนดีอย่างไร ดีตรงที่ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ขนที่ชอบไปติดเสื้อผ้า ติดที่นอนติดโซฟา เข้าไปในเบาะรถ ติดเบาะรถนะครับ ติดเครื่องปรับอากาศ ก็จะหมดไปนะครับสำหรับปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง ลดปัญหาเรื่องขนพันกันนะครับ ขนจะได้ไม่พันกัน เพราะว่าขนที่พันกันมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นอับกลิ่นเหม็น แล้วก็ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับ น้องจะได้ไม่หอบช่วงอากาศร้อนๆนะ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดด้วยนะครับ ทรงขนสั้นดูแลง่าย อาบน้ำเป่าแห้งไว ลดการสะสมเห็บหมัดครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย นัดหมายจองคิวล่วงหน้ากันก่อนหนึ่ง หนึ่งวันนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาด้วยนะครับ เราออกไปตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรนะครับ อยู่สวนลานปลา หาร้านไม่เจอยังไง โทรมาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ ไปกลับบ้านได้ นี่เข้ากระเป๋าหนูด้วย
เดี๋ยวแมวกดกินเอา